สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องเกษตรน้องใหม่อีกแล้วครับ ห่างหายจากการอัปเดตสวนไปประมาณ 6 เดือนครับผม ตอนนี้กลับมาแล้ว พาทุกคนมาอัปเดตสวนครับ สวนผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับ ตอนนี้ได้อายุ 1 ปีกับอีก 2 เดือนครับ ผักสาบหรือว่าผักอีนูนพันธุ์ทวายครับ ออกลูกเป็นพวง ออกลูกตลอดทั้งปี ออกลูกดกครับนี่ พามาชมสวนครับ สวนเกษตรน้องใหม่ครับอยู่โคราชครับอยู่ทางลงมอเตอร์เวย์ M6 ครับพามาชมน้ำกันครับ ผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับ บ้านพ่อแม่พี่น้องเอิ้นว่าจังไหนครับ บ้านผมเอิ้นว่าผักอีนูนครับ อายุได้1 ปีกับอีก 2 เดือนครับนี่ปลูกผักสาบผักอีนูนนี่คือเป็นกระท่อมนะครับ สามารถนั่งพักนั่งในโฮมได้สบายเลยครับนี่ นี่ครับในบ้านกำลังนั่งอยู่ เป็นไงครับฮ้อนปะเย็นดีครับท่านนะครับ ให้เบิ้งลำต้นครับ อายุ 1 ปี 2 เดือนครับนี่เบิ้งต้นทำแขนนะครับนี่ อายุ 1 ปี 2 เดือนครับผม ผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับนี่ก็ยังมีหน่วยออกมาให้เห็นนะครับ แต่ว่ากับบดกทอโซนที่อยู่ไปทั้งพุ่นนะครับ นี่คนดูแลนะครับ แม่ผมเองนะครับกำลังมาตัดเป็นมั้ครับ
ครับผมขาย
นี่ครับพาเบิ้งน้ำกันครับ ผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับ สวนเกษตรน้องใหม่โอเคเดี๋ยวพามาเบิ้งอันนี้คือกระท่อมนะครับ กระท่อมมันมีหลังคาครับผมผักสาบหรือผักอีนูนครับผม อายุ 1 ปี 2 เดือนครับ สวนเกษตรน้องใหม่ครับอยู่โคราชครับผม นี่ครับ ออกเป็นพวงนี่ครับพวงยางไงโอเคมื้อนี้กับประมาณนี้ครับผมพาชมนะครับ ผักสาบหรือผักอีนูนครับนี่ครับกำลังออกหน่วยยางหลายครับใครผู้ใดสนใจนะครับ ติดตามช่องผมไปเรื่อยๆครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ